Peb liam ob puas ห้า จี
Peb cov coj cov niam cov txiv cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua tus nej tuaj koom los ในฐานะ sawv cev ntawm อบต Khib Me nrog rau cov สมาชิกอบต thiab cov kev txwj laug neeg กำนันผู้ใหญ่บ้าน thov kev zam txim ntawm peb cov niam cov txiv sawv daws txhua leej txhua tus nej tau tuaj koom hmo no.
Ủa là tuần chúa cái gì mình thay vào tuần này.
Es peb sawv daws lam noj ib xyoos ua ntej lwm niaj lwm xyoo ntseeg tau tias muaj lub nyuam qhuav coj mus xws lawv rau tom คณะกรรมการจังหวัด Kom lawv so cai hauv คณะกรรมการจังหวัด yog hnub vas thib kaum ob no. Es vas thib kaum ob no txog vas thib nees nkaum no siv lub sij hawm ประมาณ ib lub tau zoo li peb sawv daws lub siab los peb sawv daws zam lub txim pub
เราเป็นขั้นตอนของการเป่าแคนของคุณยอดยิ่งนะคะ ซึ่งอีกสักครู่หลังจากคุณยอดยิ่งเป่าแคนเสร็จแล้วนะคะ เราจะเข้าสู่พิธีเปิดงานเทศกาลกินข้าวใหม่นะคะ ตอนนี้อาหารก็เริ่มทยอย
นะครับประเพณีปีใหม่ในค่ำคืนวันนี้นะครับเนื่องจากว่าระยะเวลาในการเตรียมเนี่ยค่อนข้างจะสั้นนะครับครับก็จบไปนะครับนะครับท่านรองผู้ว่านะครับท่านชัชวาล
ค่ะขอ ขอ
เบญจศิริวงศ์นะครับ ท่านประธานที่จะกล่าวเปิดนะครับงานประเพณีกินข้าวใหม่ม้ง ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการนะครับขึ้นมาบนเวทีนะครับและในคราวเดียวกันนะขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับที่แซมนะครับที่จะกล่าวต้อนรับนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้ ให้เกียรติเข้ามาร่วมงานประเพณีกินข้าวใหม่ม้งในค่ำคืนวันนี้ในฐานะที่ท่านเป็น นะครับ เจ้าบ้านอำเภอเขาค้อนะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ
ค่ะก็ขอเรียนเชิญท่านประธานกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะคะ ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะ แล้วก็ท่านนายอำเภอกับ กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะ สมาชิกอบตแล้วก็ท่านทีมของ ตำบลเพ็กน้อยนะคะด้านด้านสแตนด้านด้านล่างเลยนะคะเพื่อ
ขอ ขอไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับให้สแตนด้านล่างด้วยนะครับ ขอไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับให้กับสแตนด้านล่างนะครับ
Thì chơi thông mà mà.
หลังจากที่ท่านนายอำเภอนะครับท่านภาคภูมิภูมิ
Bé chu lâu chu.
ท่านนายอำเภอเขาค้อนะครับท่านได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ นะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมในงานแล้วหลังจากนั้นนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข่งน้อยโดยท่านนรับ นะครับท่านรองผู้ว่าแขกผู้มีเกียรติและส่วนราชการทุกท่านที่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานประเพณีปีใหม่ม้งในค่ำคืนวันนี้ นะครับ กินข้าวใหม่นะครับประธานอภัยนะครับ
ชบูรณ์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมกินข้าวใหม่ม้ง นะครับในปีนี้นะครับ นายภาคภูมิภูมินายอำเภอเขาค้อนะครับในนามตัวแทนของทุกภาคส่วนเลยในพื้นที่เขาค้อโดยเฉพาะ พี่น้องชาวตำบลเข็กน้อย ยินดีต้อนรับรองผู้
Bây giờ là món à.
ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และแขกเกียรติทุก
Bây giờ là món à.
ท่าน ที่มาร่วมกิจกรรมกินข้าวใหม่ม้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ซึ่งถือ เป็นอีกหนึ่ง นะครับ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวม้งเรานะครับที่ได้จัดกิจกรรมกินข้าวใหม่ม้งซึ่งถือครั้งที่หนึ่งนะครับเพื่อจะได้สื่อสารประชาสัมพันธ์และแสดงออกถึงประเพณีวัฒนธรรมรวมถึงอัตลักษณ์ของพี่น้องชาวม้งให้คนไทยทั้งประเทศรวมถึงคนทั่วโลกได้รู้จักพี่น้องชาวม้งมากยิ่งขึ้น แต่ผมต้องขออนุญาตนำเรียนว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับต้องขอชื่นชม นะครับคณะทำงานโดยเฉพาะโดยการนำของท่านนายกนราพงศ์นะครับท่านนายกองค์การบริหารตำบลเข็กน้อยท่านกำนันนพรุตท่านกำนันตำบลเข็กน้อยและคณะนะครับที่ได้จัดกิจกรรมกินข้าวใหม่ม้งขึ้นมาในครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมและมาร่วมเป็นกำลังใจให้พี่น้องพี่น้องชาวม้งของพวกเรานะครับในครั้งนี้ต้องขอ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อยนะคะได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะต่อท่านประธานนะคะ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านชัชวาลเตจะสิริวงศ์ หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการพนักงานส่วนตำบล สมาชิกอบต พี่น้องประชาชนชาวตำบลเข็กน้อยและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมนายนราพงศ์ทรงสวัสดิ์พงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย ขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ให้เกียรติมาสบของตำบลเข็กน้อยในวันนี้นะครับ ข้าวนับเป็นพืชหลัก ที่มีความสำคัญกับชาวม้งทุกครอบครัว ชาวม้ง กว่าร้อยละแปดสิบจะปลูกข้าว ไว้บริโภคกันเองในครอบครัว ทั้งนี้เพราะชาวม้งถือว่าข้าวเป็นอาหารหลักมีความสำคัญมาก ในเทศกาลกินข้าวใหม่นั้น สำหรับพี่น้อง ที่ยังนับถือบรรพบุรุษ ที่มีการเซ่นไหว้วิญญาณบรรพบุรุษ และมีการจัดเตรียมชุดอาหารสำหรับบรรพบุรุษ ให้มาร่วมรับประทาน ซึ่งนอกจากจะเป็นการเฉลิมฉลอง การกินข้าวใหม่ ของแต่ละปีแล้วเฉลิมฉลองเทศกาลกินข้าวใหม่ กับญาติพี่น้องอย่างสนุกสนานโดยถือว่าเป็นการ
อืม
สำคัญ กับชาวม้งอย่างมากนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย มีความตั้งใจที่อย่างแรงกล้าในการผลักดันให้เทศกาลกินข้าวใหม่เป็นประเพณีท้องถิ่น เพื่อให้ ตั้งงบประมาณในการ ดำเนินการและมีการจัดงานประเพณีท้องถิ่นประจำปี อันส่งเสริมให้เยาวชนรุ่นหลังได้รับทราบถึงหลักความสำคัญของประเพณีท้องถิ่น และเป็นการ และเป็นการส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์ข้าวนะครับต่างๆในท้องถิ่นเรานั้นได้เป็นที่รู้จักนะครับ โดยเฉพาะ พืชท้องถิ่นก็คือข้าวลืมผัว ซึ่งเป็นพืชที่อยู่เฉพาะใน บริเวณพื้นที่สูงเล็กน้อย และยังมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นข้าวดัง รวมทั้งข้าวไร่ต่างๆ ก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีคุณค่าและก็มีโภชนาการสูง อีกทั้งอาหารที่แปรรูปจากข้าวอย่างพิซซ่าม้งก็เป็นแบบสิบหกของตำบลเข็กน้อยครับเชิญครับ
ท่านมานพคีรีภูวดลท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านวิสันโคสิตานนท์ท่านประธานสภา จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในพื้นที่ ท่านนายอำเภอเขาค้อ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน พนักงานส่วนตำบล พี่น้องประชาชนชาวตำบลเข็กน้อยโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านกิจคงเมือง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องประเพณีและวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องชาติพันธุ์นะที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ จึงมอบหมายให้กับทางผมชัชวาลเบญจศิริวงศ์ นะพร้อมคณะ หัวหน้าส่วนราชการ วันนี้ยกมาเกือบทั้งศาลากลางจังหวัด นะครับ อันประกอบด้วย ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านอุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านสถิติจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านผอ.ศูนย์พัฒนาราษฎรพื้นที่สูง อยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่น ท่านผู้แทน ผู้บริการของ ธนาคารออมสิน ครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็น นะฮะเรายกนี่ผมว่าครอบคลุมทุกกระทรวงที่มีอยู่ใน ที่มาปฏิบัติหน้าที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ มาปฏิบัติหน้าที่ วงเล็บแบบจริงจัง ในพื้นที่เพชรบูรณ์ผมยังไม่เคยเห็นหัวหน้าส่วนที่รวมตัวกันได้มากขนาดนี้ นะฮะนี่ถือเป็นครั้งแรกของผมแต่ก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ นะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าพิธีการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ของตำบลเข็กน้อย ในวันนี้ ผมขอขอบคุณ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเข็กน้อย ที่ได้ร่วมกันกับผู้นำในตำบลเข็กน้อย ได้นำเสนอโครงการการจัดงานเทศกาลกินข้าวใหม่ ประจำปีของพี่น้องม้ง ให้เป็นงานประเพณีท้องถิ่น ในการสืบสาน และอนุรักษ์ประเพณีกินข้าวใหม่ของพี่น้องม้ง ให้คงอยู่สืบไป โดยอันที่จริง แล้ว ความเจริญต่างๆทางด้านเทคโนโลยีในปัจจุบัน ทุกคนคงทราบจะมีส่วนทำให้ประเพณีท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ อาจจะไม่ได้รับความสนใจจาก ผมจึงหวังว่าการจัดงานเทศกาลกินข้าวใหม่ของชาวม้งในตำบลเข็กน้อยในวันนี้ จะมีส่วนส่งเสริม ให้ประเพณีดังกล่าว ได้รับการสืบทอด สู่คนรุ่นหลังต่อไป อย่างยาวนาน บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดเทศกาลกินข้าวใหม่ของพี่น้องม้ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวตำบลเข็กน้อย ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ครับก็
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่
อ่า ค่ะได้ได้ท่านประธานนะคะได้ได้กล่าวเปิดงานเทศกาลกินข้าวใหม่ม้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะว่าปีต่อๆไปเราคงจะได้จัดให้ทุกท่านได้เข้ามาร่วมอีกครั้งนะคะ
ครับและเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเชิญท่านนายอำเภอขึ้นมาข้างบน นะครับยังไม่ถ่ายรูปครับยังเหลืออีกนะพิธีกินข้าวใหม่ นะครับเดี๋ยวเชิญท่านนายอำเภอขึ้นมาข้างบนนะครับที่จะ เชิญพวกเรานะครับที่จะดื่มจอกแรก นะครับโดย นะครับวันนี้ข้างล่างนะครับให้ลีนให้เรียบร้อยด้วยนะครับ
อ่ะขอจอกให้หัวหน้า
นะครับถ้าลีนครบ
ท่านประธานหมดหรือยังคะ
ครับหมดจอกแล้วก็ลีนลีนคอด้วยนะครับลีนคอว่าหมดแล้วนะครับปรบมือดังๆให้กับท่าน
อ่าท่านประธานหมดแล้วนะคะ คว่ำจอกเลยคะคว่ำจอก
ท่านรองผู้ไปนะครับ
รอบที่หนึ่งเองนะคะ
นะครับขอบคุณมากนะครับ รอบที่หนึ่งผ่อนผ่านพ้นไปนะครับขอเรียนเชิญท่านท่านรองท่านนายอำเภอนะครับ
จอกที่ท่านได้รับวันนี้นะคะเราเพิ่งตัดมาสดๆร้อนๆเลยนะคะได้มีกลิ่นไอของเยื่อไม้ไผ่ด้วยนะคะท่านสามารถนำกลับไปได้นะคะถือว่าเป็นของที่ระลึกเลยนะคะบางท่านบอกไม่เคยเห็นจอกเหล้าอย่างนี้นะคะ ท่านสามารถติดตัวกลับได้เลยนะคะ
ครับก็ เสร็จสิ้นพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ